นี่รอยอะไรครับแปลกจังเลยครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นรอยเท้าพญานาคนะครับ
เรามาที่นี่อีกแล้ว
นี่เจ้าอุราคาแห่งภูมิจำปาครับ
ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งนะคะ
เจ้ารู้จักผม
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนคุณชายกำลังเล่นน้ำกับใครสักคน
น่าอยู่ห่างเจ้าราคาไว้ก่อนจะดีกว่านะ
ผมแค่อยากจะรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าเท่านั้นเอง
คุณรู้ว่าคุณทำอะไรลงไป
ท่านเป็นคนสั่งให้คนไปทำร้ายเจ้าอุราคา
เจ้าอุราคาเป็นคนแปลกๆ
มันเป็นปีศาจ
มันลองดีกับข้า ตำนานขุดจับนาคเลือดสีเขียวคล้ำ เรียกว่านาคสวาท
เจ้าไม่มีทางที่จะแย่งอุราคาเทวีไปจากข้าได้
จะรอเธอ ต่อให้การเวลาผ่านไป
ฉันจะเหยียบหัวใจแกอีกครั้งให้พุทธคิด
หัวใจ ไม่เคย หยุดรักเธอ